ป๊าดพี่น้อง ปื๊ดว่ามันกิโลคนตัวเดียวนี่ ง่ายอีหลีเนาะป่า มึงพี่น้องมึงที่ล่ะเพราะบันกำ สวัสดีครับพี่น้องบ่าวบรรณ์ บ้านท่งเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็พบเพาะกับบ่าวบรรณ์ บ้านท่งเด้อพี่น้องเด้อตอนเช้าวันที่8เนาะพี่น้องเนาะตลาดช่องจอมอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์พี่น้อง มาเบิ่งว่าเฮาสิมีหยัง มาขามาขายเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะเขามาย่างมาทางในจักหน่อยนึงก็มาพ้อย่ายเนาะพี่น้องเนาะเจ้าของบักขามป้อม เจ้าของบักขามป้อมโอ้ยมื้อนี้มาเต็มลำรถเลย สวัสดียายหน้าก็ว่าท่านล่าง
ขันล่างอยู่มาต่อจากหน้ารถมา
มื้อนี้ส่งเท่าไหร่ละมื้อนี้
107
107พี่น้อง
105
105พี่น้อง
สองราคา
มีสองราคา
ลูกน้อยกับลูกใหญ่
นะเด้อพี่น้องยึดทางเขาเลยหลังซี่เกพี่น้องตัวนี้ซี่เกเพิ่นก็ตั้งไม่หลังซี่เก ก็แวะเข้ามาพี่น้อง เกเพิ่นนั่งอยู่นี่ล่ะยิ้มเปิ้นเปิ้นอยู่นี่ล่ะย่างมาจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะสิพ่อหนังงัวของบ่าวโตโน่เนาะพี่น้อง หนังงัวว่าจะเป็นหนังงัวหนังแห้ง หนังแห้งแล้วก็หนังนี่ครับโลละ55 บาทพี่น้องราคาส่ง แล้วก็จะเป็นปลาของเจนัดเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยปลาคอหอย ปลาปลาลดปลาคอเบ5 ถุงอ่ะ เดี๋ยวพี่เอารถลงมาเอาที่นี่เลย เป็นหอยเด้อพี่น้องเป็นหอยเป็นรับรถเลยเป็นหอย5 ถุง5 ถุง นี่ยังหอยจูบป้าโอ้หอยจูบอุ้ยหน่วยใหญ่ครับพี่น้อง
ใหญ่
หน่วยใหญ่ โลเท่าไหร่หน่วยใหญ่เจ้า
20 บาทค่ะพี่
20 บาทพี่น้อง20 บาท สวัสดีเพื่อน ปลาซิวพี่น้องปลาซิวปลาซิว ปลาซิวปลาซิว เป็นรับรถเลยพี่น้อง ปลากดเลยพี่น้องปลากดโลละ100พี่น้องปลากดโลละ100นี่ก็ ร้านใหญ่พี่น้องร้านใหญ่มีครบทุกอย่าง ว่าจะเป็นปลากดปลาลดปลาเสียมปลาเสียมหน่อยพี่น้องปลาเสียม หลายลีเอเล่เลยผม อาญะสินอาญะสิน ส่วนน้ำมันลงรถ หมาก สมอ เขียดมาพี่น้องเขียดเขียดเขียดปลาเสียม เลียดนี่ ปลาลานนี่ก็หลายพี่น้องปลาลานนี่ก็หลายแห้งครับ ปลาเสียมขาวปลากด ปลากุ้งกุ้ง เขียดหมูพี่น้องเขียดหมู มันจะเท่เลยพี่น้องมันเท่เขียดหมูลายนี่เขียดหมูมาเท่เอาตัว คัดตัวตายออกพี่น้อง
ไม่ได้
นี่เป็นกบ เป็นกบ กบก็ยูโร70 บาทเลยพี่น้อง70 บาท เอียนก็มีเลยพี่น้องเอียนปลานางปลานาง แมงดาพี่น้อง เห็น FC มันถามเรื่องแมงดาเด้อพี่น้องเด้อมีเด้อแมงดาเด้อพี่น้องเด้อ เอเล่เลย งาถีบเลย เองไม่เห็นค่อยขึ้นมาเลย
ไม่ค่อยมีของ
ไม่ค่อยมีของแสดงว่าแถวเองไม่ค่อยมีของนะ แม่ค้าเพิ่นถามกบโลเท่าไหร่ นี่ลูกค้าเขาถามนี่
โล70ไหม
กบหน้าอีหลีตัวนี้หูดังมันบ่ได้นี่เนาะยายเนาะ มึง หูดังมัน
เลี้ยงมัน ติดแห้ง
แม่นบ่ ตัวบ่ค่อยใหญ่ปานใดเนาะแถวนี้ งามดี มันอ่อนพี่น้องราคา170 160ปลาซิวก็20 ถึง 25 บาทพี่น้อง บรรยากาศทั่วไปกับประมาณนี้แหละพี่น้อง ประมาณนี้ประมาณนี้มื้อนี้ของก็หลายอยู่พี่น้อง ของก็หลายอยู่ ลูกค้าก็หลายมื้อนี้วันอาทิตย์พี่น้อง เอาพี่น้องเด้อผู้ใดอยากขายอยากขายเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดอยากขายขายบ่มีแนวทางการค้าการขายก็แวะเข้ามาพี่น้อง ตลาดช่องจอมอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์เป็นของเขมรล้วนๆเลยครับเป็นของประเทศกัมพูชาล้วนๆเลยพี่น้อง จากประเทศกัมพูชามาสู่ไทยเลยครับ เพื่ออยากขายอยากขายเนาะพี่น้อง อยากได้ไปค้าไปขายไปอยู่ไปกินก็แวะเข้ามาพี่น้องช่วงปีใหม่ใกล้ปีใหม่นี่ของหลายอยู่พี่น้อง ของหลายบ่ว่าที่เป็นหอยจูบกะโล20 บาทกบกะโล70 บาทพี่น้อง นี่เป็นปลา ลดน้อย ทางเพจมันก็ล่อลูกค้าอยู่พี่น้องมื้อนี้ลูกค้าก็บ่หลายปานใดเนาะ ตลาดช่องจอมเด้อพี่น้องเด้อ ปลากุ้ง กุ้งปลาหลายอย่างพี่น้องปลากดปลาลดปลาเสี่ยม เสี่ยมใหญ่อยู่170พี่น้อง นี่ก็เป็นลังเปา เอียนพี่น้องเอียนใหญ่พี่น้องปลาไหลยักษ์ นี่เป็นเห็ดเด้อพี่น้อง เห็ดกระด้าง ปลาลดพี่น้องปลาลดเอียนหน่อย นี่เป็นเขียด กบบ้างพี่น้อง
เนี่ยเป็นถ้าอยากแบ่งคุณก็แบ่งเลย
หอย ครับคลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ตลาดช่องจอมเนาะบ่าวบรรณ์บ้านท่งเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้คนบ่ค่อยหลายหรอกพี่น้องคนค้าคนขายบ่ค่อยหลายคนแม่ค้ามีแต่แม่ค้าหลาย เปิดซุมื้อเด้อพี่น้อง ตลาดช่องจอมคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวบรรณ์แน่ ครับโอกาสหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ ป๊าดพี่น้อง ปื๊ดว่ามันกิโลคนตัวเดียวนี่ เนี่ยอีหลีเนาะป่า มึงพี่น้องมึงกี่ล่ะเพราะวันกำ ปลานาง เขียด ปลาลดหอย 45 บาทเด้อพี่น้อง ปลานางก็รวม200บวก